สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าพามาเที่ยวในสวนอีกแล้ว วันนี้มาชมสวนสวยๆกันอีกวันหนึ่งค่ะ มาชมบรรยากาศดีๆกันอีกวันหนึ่งค่ะ วันนี้อากาศดีมาก นี่ก็ เป็นคลองน้ำที่อยู่รอบสวน บรรยากาศดีมากค่ะ ทุกคนมาเล่นกัน มาพักผ่อนสายตากันค่ะ ตรงนี้เป็นบึงน้ำใหญ่ บึงน้ำนี้ก็เป็นขุมเหมืองเหมือนกันค่ะ สมัยก่อนเป็นขุมเหมือง บรรยากาศดีมากค่ะร่มรื่นมาก เข้ามาในสวนแล้วสดชื่นมากค่ะ มีดอกไม้สวยๆด้วยเดี๋ยวไปชมดอกไม้กัน ดอกพุทธรักษาสีเหลือง นกตัวหนึ่ง เกาะอยู่บนต้นไม้ มาถ่ายนกกัน จะบินหรือไม่บิน จะบินหรือไม่บิน <laughs> บินไหม ถ่ายนกถ่ายนก บินหรือเปล่า ลมแรงนกยืนเล่นลม บรรยากาศดีมากค่ะ บอกไม่ถูก มันเย็นสบาย มัน ลมพัด ลมพัดอ่อนๆนกน่ารักมากค่ะ อ้าว บินแล้ว มีที่ออกกำลังกายด้วยค่ะ มีที่เล่นออกกำลังกายด้วยค่ะ ไร่ทานตะวันค่ะ เดี๋ยวเราไปถ่ายใกล้ๆกัน บรรยากาศดีมาก สวยมาก เดี๋ยวเราเข้าไปถ่ายข้างในกันค่ะ มีคนมาถ่าย มาชมไร่ทานตะวันในสวนกันค่ะ ทานตะวันในสวนสวยมากๆ สดชื่นมากค่ะ เสียงดังเขาตัดหญ้า <laughs> คนงานตัดหญ้า เสียงดังมาก ถ่ายทุ่งทานตะวันให้ชมค่ะ ไม่ต้องไปไกล อยู่ใกล้ๆบ้านนี้แหละ ก็สวยได้ อยู่ตรงไหนก็มีความสุขได้ค่ะ ถ้าเราทำตัวให้มีความสุข พื้นที่เล็กๆก็มีความสุขได้ค่ะ ดอกไม้ชมดอกไม้สวยๆกันค่ะ หมุน360องศาให้ดู อันนี้รถเจ้าหน้าที่คนงานที่เข้ามาตัดหญ้า นี่ดูลมดูลม ดูลม ลมพัด เย็นสบายเลยค่ะ ไม่ร้อนเลย อากาศดีมาก แต่ตอนบ่ายตอนเย็นฝนน่าจะตกเนาะ มันก็ครึ้มๆมา คลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะทุกคน ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ขอบคุณทุกคนที่ ติดตามและยังไม่ได้ติดตาม ขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมากๆนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ อย่าลืมเม้นนะคะทุกคน เม้นเอาไว้ แล้วถ้าใครเอาบ้าน รองก็อย่าลืม ทำสัญลักษณ์ไว้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ